เราจะเห็นตัววิลาค่ะ เราจะออกจากเคียงเคียงน้ำรีสอร์ทนะฮะทุกคนบรรยากาศร่มรื่นในยามเย็นเดี๋ยวเราจะไป ออเดินทางไปที่บงกชสองเราจะไม่ไปรังสิตนครนายกซีกนี้นะเราไม่ไปดรีมเวิลด์นะแล้วเราจะไม่ไปตลาดคลองหลวงฝั่งฝั่งฝั่งขวาเราไปทะลุข้ามคลองไปตรงนี้เนาะที่มันจะมีเอ่อ ตัวตึงหมูกระทะใช่ไหมเราข้ามไปไปบงกชสองจนสุดเลยเนาะจะไปตลาดรุ่งเจริญแต่เราจะขับรถไปนะฮะทุกคน ทุกคนนี่จะอู้เสียงเพราะจังเลยนกอะไรอ่ะทุกคน โอ้ดูสิเห็นไหมบรรยากาศโรแมนติกมากๆเลย เนี่ยฮะทุกคนบรรยากาศนะฮะ เห็นต้นหลิวใช่ไหมต้นหลิวใช่ไหมทุกคนนี่ต้นหลิวอันนี้เคียงน้ำรีสอร์ทนี่เองแล้วเห็นไหมฮะ เส้นถนนตรงนี้ ดูบรรยากาศสิร่มรื่นมากเลยทุกคน เนี่ยฮะ นะฮะ เราไปส่องไหม อ๋อตรงนี้ไงที่บอกว่ามีสเต็กนายพันนายเอ่อลุงใหญ่ก็คือนายพันสเต็กซึ่งเขามีอะไรอ๋อกะเพรา กะเพราชุดใหญ่อร่อยมากนะฮะราดหน้าอร่อยมากสุกี้มีสุกี้ด้วยแต่ว่าถ้าเกิดเราไปทางนี้ใช่ไหมเลยร้าน สเต็ก สเต็กลุงใหญ่ไปก็จะเป็นตลาดคลองหลวงใช่ไหมแล้วก็ตัดไปนู่นก็เป็นบางขันแต่เราจะไปเส้นนี้จ้ะทุกคนนี่ไงสะพานปั่นไปเรื่อยๆก็ตัดไปบางขันเหมือนกันซึ่งจะเจอแกงปักใต้คุณทองแล้วก็ข้ามฝั่งไปพหลธรรมศาสตร์นะนะฮะก็จะเจออ๋อข้าวขาหมูข้าวขาหมูนายพลข้าวขาหมูนะฮะเราไม่ไปเส้นนี้นะตกลงแต่เราจะไปเส้นนั้นตัดไปนู่นเลยค่ะตัดไปทางนั้นเลยทางร้านก๋วยเตี๋ยวเรือแดงๆเห็นไหมฮะตรงไปเลยบงกชสองจ้ะทุกคน รถเยอะมาก นี่คือเชียงน้ำรีสอร์ทนะฮะเรียบคลองสองจ้ะทุกคน เรียบคลองเรียบคลองสองนะฮะ แต่ตรงตรงนั้นจะเป็นตัวตึงหมูกระทะใช่ไหม เดี๋ยวเรามาตรงนี้ก็ได้ไปดูบรรยากาศตัวตึงหมูกระทะนิดนึง อ่าไป ขับรถไปเรื่อยๆนะฮะทุกคนแต่เราไม่ตรงไปนะถ้าตรงไปสุดนู้นจะออกจะพบกับรังสิตนครนายกเป็นเส้นที่ไปนครนายกอะฮะทุกคน ซึ่งตรงนั้นจะเป็นเส้นดรีมเวิลด์จะเป็นเอ่อเป๋าตุงกุ้งย่างนะฮะ จะเป็นเป๋าตุงกุ้งย่างตรงนั้นก็จะเป็นแนวแบบบุฟเฟ่ นะฮะอ๋อมีมีครัวยายมอนด้วยนี่อาหารใต้ตรงนั้นก็ใช้ได้นะฮะ นี่ฮะเราไปเส้นนี้เลยค่ะบงกชสอง แต่ถ้าเลี้ยวนี้ก็เป็นตัวตึงหมูกระทะ นะฮะ อ่ะเดี๋ยวเราดูนะฮะบรรยากาศแบบนี้ฮะ นี่เราเจอลูกมันน่ารักมากเลยทุกคน อืม น่ารักมากเลยลูก มา นี่มา ระวังรถ อืม น่ารักจังเลยลูก โอ้ยหลังอานด้วยอ่ะ ทุกคน ลูก น่ารักมากเลยลูกครับ อืม โอ้ย ไปอยู่ด้วยกันไหมลูก ไปอยู่ด้วยกันไหม อย่าไปซื้อ อย่าไปซื้อ นะฮะ เดี๋ยวจะไปซื้ออะไรมาฝากดีลูกน้ำเต้าหู้กินไหมระวังรถนะลูกนะ หลังอานด้วยทุกคน โอ้ยน่ารักมากเลยทุกคน เนี่ยเรามาพักที่เคียงเคียงน้ำรีสอร์ทอ่ะ อืมน่ารักมากเลยอ่ะ เดี๋ยวไปซื้อน้ำเต้าหู้มาฝากนะลูกนะ นะครับอุ้ยน่ารักมากเลยทุกคน มีหลังอานด้วยอ่ะทุกคน มา อุ้ยน่ารักมากเลยทุกคนเอ้ย ทำไมน่ารักจังเลยลูกงั้นเดี๋ยวเดี๋ยวไปตลาดรุ่งเจริญนะ ครับตรงเนี้ยซอยบงกชสองเดี๋ยวไปซื้อน้ำเต้าหู้มาฝากนะ น่ารักจังเลยลูกเดี๋ยวขอโพสต์คลิปนี้ก่อนนะไม่ไหวแล้ว น่ารักมากเลยทุกคนใครสนใจหมาตัวนี้ไปเลี้ยงชุบเลี้ยงหน่อยนะ อืมน่ารักมากระวังรถลูก ขอโพสต์ก่อนนะลูกนะ ไม่ไหวแล้วดูสิทุกคนมันน่ารักมากเลยอ่ะ น่ารักมาก I love you ทุกคน นี่แม่มันใช่ไหมตกลง เดี๋ยวเราขอโพสต์คลิปนี้ก่อนนะกลัวรถจังเลยอ่ะ